สวัสดีค่ะสวัสดีวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันอังคารนะคะวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ <laughs> มาแล้วก็เนาะ มันพูดคนเดียว เดี๋ยวคุณสุจะไปให้ต่อไปคุณสุตัดกับโรงงานคุณสุจะตัดมาสิบเก้าเลยนะคะ ไซส์เล็กสำหรับไซส์เล็กนะตัดเป็นสิบเก้าเลยเพราะว่าสังเกตคนไซส์เล็ก ไซส์เล็กเหมือนคุณสุไซส์ เอส เอ็ม พวกนี้จะใส่ประมาณสิบ อ่าซับสิบเก้าหรือไม่ก็ อันนี้มันซับยี่สิบไงฮะสิบแปดตัดมาสิบแปดสิบเก้าดีกว่านะคะ เนี่ยอันนี้คุณสุก็ต้องให้พี่ก็ตัดออกให้แต่ถ้าไม่ตัดก็ไม่เป็นไร <laughs> เพราะของตัวเองไงคะ ก็ชิวๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากคุณสุเหน็บดอกยี่โถนะคะบานตลอดเลยนะคะตั้งแต่ปลูกมาบานตลอดเลย นะคะ โอเค อัปเดตอัปเดต กล้องก็ไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวนะคะขยับกล้องนิดหนึ่ง เกเรนิดหนึ่ง โอเค ไม่ค่อย balance มันหนัก iPad มันหนัก คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะวันนี้คุณสุใส่สีชมพูอ่อนนะคะ เอส ที สิบแปด นะคะเป็นไหมเส้นสิบแปดนะคะแล้วก็อันนี้ เอส ที สิบแปด ไหมเส้นยี่สิบนะคะ Summer Soft เนาะ Summer Baby Summer Soft นะคะ <laughs> แล้วคุณสุก็ใส่ให้หุ่นนางตัวน้องนี่ก็คือชมพูชมพูนมนะคะเขาเรียกเชียงใหม่ขิดนะคะแล้วก็ที่คุณสุใส่ก็เชียงใหม่ขิดเป็นสีปูนแดงเนาะ สีปูนแดงโอเคแล้วตัวนี้ก็เชียงใหม่ขิดเป็น สีดำดำดำแล้วก็ปูนแดงแล้วก็ชมพูนะคะหัวชมพูท้ายชมพูนะคะตัวนี้ขึมดีเหลือพื้นหนึ่งนะคะตัวนี้สวยดีนะคะ สวยดี ในในความหวานซ่อนความขึมวันนี้คุณสุจะเอามาลดราคานะคะคุณสุจะไม่เอาเข้ามาขายแล้วคุณสุขายนานมากเลยค่ะประมาณสามปีละสี่ปีละนะสำหรับเชียงใหม่ขิดนะคะมันเป็นผ้าที่ใส่สบายส่วนผ้าถุงคุณสุตัวนี้คุณสุใส่ประมาณ เกือบยี่สิบปีนะคะเกือบยี่สิบปีนะปูนแดงสมัยแต่ก่อนจะไม่มีลายอะไรค่ะคะมีแค่ตะหล่องตรงนี้ค่ะ ลายตะหล่องตรงนี้แล้วก็ไม่มีลายเชิงตีนเดี๋ยวนี้เขามีเชิงตีนใช่ไหมมีเป็นงานขิดเหมือนหมอนขิดนะคะ สวยสมัยเดี๋ยวนี้สวยสมัยแต่ก่อนไม่สวยคุณสุยังซื้อเลย <laughs> สุซื้อสมัยแต่ก่อนก็คือสามร้อยกว่าบาทนะคะ ต้องซื้อเยอะสามร้อยห้าสิบนะคะผืนหนึ่งโดยไม่ได้อัดกาวต้องไปซื้อถึงเชียงใหม่หรือเมืองทองธานีเวลาเข้ามาทีนะคะซื้อลำบากนะคะแต่ก่อนไม่ใช่ว่าซื้อได้ง่าย สมัยเดี๋ยวนี้ร้อยกว่าบาทนะคะคุณสุขายนะคะร้อยกว่าบาทแล้วก็สบายสบายนะคะ อันนี้คุณสุใส่เสื้อถักนะคะเสื้อต่อดอกนะคะ โอเค <laughs> รายงานตัวนะคะงานรายงานตัวเนาะ อ่ะมาดูผลงานคุณสุว่าคุณสุทำอะไรต่อทำอะไรต่ออัปเดตนะอัปเดตอัปเดตนะอัปเดตผลงานนะคะ คุณสุอ่า ให้รูปแพ็คตัวนี้นะคะ แพ็คตัวนี้พอดีเสื้อซับสี ส้มหรือว่าสีอ่ะเหลืองอมส้มเนี่ยมันไม่มี ไม่รู้จะใส่ที่ไหนก็เลยใส่สีเหลืองอ่อนๆเหลืองอ่อยๆ number eight เหลืองอ่อนนะคะเหลืองอ่อนนะคะใส่เหลืองอ่อนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว ลูกค้าอยากได้สีไหนก็ค่อยไปเปลี่ยนเอง <laughs> ไปเปลี่ยนเองนะคะ เพราะว่าซับแถมฟรีแล้วเนาะ ทีนี้อ่ะลูกชายเลยบอกว่าโอ้ยจับไม่ถูกลองถูกรอยสักที โอเค ลูกชายว่าแขนเนี่ยต้องทำเหมือนเสื้อ แสนแสนสี่ส่วนสี่ส่วนก็คือเท่ากับตัวนะคะสี่ส่วนก็คือ ทำ เหมือนตัวสีเขียวมะนาวสุก็เลยเพิ่งทำเสร็จยังไม่รีดนะคะ นะคะเป็นดอกดอกเล็กๆเห็นไหมฮะ เป็นดอกดอกเล็กๆออกมาแล้วก็ เป็นช่อเล็กๆออกมาอีกสองช่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวรีดเขาก็จะผิวๆนะคะ ก็ ถือว่าโอ้ยคือเยอะแท้ <laughs> ทั้งยาวทั้งเยอะ นะคะประมาณนี้ถ้ารีดเขาก็จะผิวนะเขาก็จะสวยนะ นะตัวใหญ่สำหรับคุณสุนะ อันนี้อกสี่สิบยังไงนะคะคอปาดนะคะคอปาดเนาะนี่คือด้านหลังเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวคุณสุทำนะคะทำเสร็จแล้วก็ <laughs> ไปจะได้ตังค์นะโอ้ย ทั้งแต่เมื่อคืนนะคะแค่ต่อเนี่ย แค่ต่อสามชั้นเนี่ยนะคะ ต่อต่อเนี่ยนะคะแต่รีดเขาก็สวยเนาะเออ เราเข้าใจนะแต่นี่คุณสุ มีเสื้อซับนะคะ สีที่จะใส่ใส่สีไหนก็อันนี้สีส้มสีส้มใช่ไหม สีส้มใช่ไหมฮะ ใส่สีไหนก็มัน มันอยู่ก้ำกึ่งเพราะว่าเขาเหลืองอมส้มนะคะ พอใส่สีส้มเขาก็ส้มไปเห็นไหมฮะเอาส้มไป พอใส่สี เหลืองเหลืองเหลืองอมส้มหรือหรือว่าเหลืองไผ่เนี่ย แต่เหลืองไผ่ก็โอเคนะนะเห็นไหม ก็สวยดีนะคะ เหลืองไผ่ก็เหลือง ถ้าสีเหลืองเหลืองอ่อนล่ะ เหลืองอ่อนอ่อยไปเห็นไหมฮะ เหลืองอ่อยไป ไม่มีพอดีอ่ะ แล้วสีเนื้อล่ะ สีเนื้อเหล่าเนาะ ถือว่าสีเนื้อกับสีครีมครีมที่คุณสุใส่ สีเนื้อก็ขึมลงนะสีนี้ก็โอเคก็สวยดี สีนี้ก็สวยดีสีคุณสุใส่ก็จะ ออก ขาวๆแล้วก็แก้ม แต่ถ้าสี พูดถึงสีนี้ก็สวยนะ สุว่าถ้าเบื่อเบื่อนะ ถ้าเบื่อเบื่อก็ซื้อซับไปหลายสีมาก็สวยดี นะโอเค ถ้า ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็ซื้อซับ <laughs> ซื้อไปไปสักสามสี่สีแล้วกันนะคะ นะซื้อซับสักสามสี่สีแล้วก็เนาะ แล้วก็ไปเปลี่ยนใส่เนาะโอเค ฮัลโหล อยู่กลางนะเนี่ยไซส์กลาง อันนี้คุณสุจะอัปเดตเสื้อตัวใหม่นะคะเสื้อตัวเก่าแล้ว <laughs> ถักถักคือคือลูกค้าเขา เขาไม่เอาสี สี ตอนแรกก็ใส่สีครีมเขาสั่งสีครีมสีครีมก็คือ เอส ที ศูนย์ สอง สีครีมมันใกล้เคียงกับสีขาวนะคะเขาเรียกขาวนวลนั่นแหละ กลับไปเขาบอกว่าตัวเล็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ส่งมาเปลี่ยนนะคะ ส่งมาเปลี่ยน คุณสุเลยถักสีเบจให้เลยนะคะสีเบจคือ เอส ที ศูนย์ สาม นะคะ เอส ที ศูนย์ สาม นะคะก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแพ็คส่งนะคะ ชายเป็นใบไม้นะใบไม้ผลิ ดอกมะลินะคะ แขนก็ใบไม้นะคะ หันมาก่อน นะคะ ของคุณรัตดาวันของใครจำไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวแพ็คส่งนะคะ ซักเรียบร้อยแล้วค่ะปรับผ้านุ่มเรียบร้อย ปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะตากแดดเมื่อวานแดดมากค่ะตัดแป๊บเดียว นี่คือด้านหลังนะคะสวยดีนะคะด้านหลังก็สวยนะคะ ถุงมันพับหลายพับมันก็เลยโบหน่อยเพราะหุ่นตัวใหญ่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวแพ็คส่งเนาะ แพ็คส่งแพ็คส่ง โล่งไป นะคะ อันนี้คือถักซ่อมถักซ่อมงานหมายว่าถักถักเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ อ่าส่วนตัวนี้ต้นเทียนนะคะสุดใส่เป็นเสื้อของคุณสุเอง สุใส่ให้หุ่นนะคะต้นเทียนนะคะแล้วก็ เชียงใหม่ขิดนะคะเชียงใหม่ขิดนะคะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงตัวที่คุณสุถักให้คุณจิต จินตนานะจินตนานะ อ่า เขาเรียกอ่า เมื่อย เขาเรียก ใบผักแว่นไม่ใช่เขาเรียกคุณสุเรียกคุณสุตั้ง ใบผักแว่นนะคะ อกสามแปดนะคะ เพิ่งขึ้นเมื่อคืนนี่แหละ มันเป็นอะไรมันชอบยุ่งจัง นี่ค่ะ คุณสุหาคือ หาแขนแขนสี่หน้าห้านะคะ แขนสี่หน้าห้าอันนี้คือหน้าหน้าหลังนะคะ แขนสี่หน้าห้านะคะตอนนี้ได้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกนะคะถ้าต้องต้องทำเจ็ดดอกถึงจะถักไปกลับได้นะคะตอนนี้ได้หกแล้วเนาะ หกแล้วก็อีกดอกหนึ่งนะคะอีกดอกหนึ่งนะคะ ก็จะ ถักไปกลับนะคะ ถ้าไม่หกก็จะ ก็เจ็ดแปดดอกประมาณนี้นะคะเนาะ นะคะ เวลารีดก็ก็ผิวดีค่ะแบบแว่นแล้วก็แขนก็จะเป็นแขนย้วยแขนกระดิ่ง ในตัวแต่จะย้วยย้วยนะคะนะเดี๋ยวรอชมนะคะรอชมว่าคุณสุจะออกมายังไงนะคะ ตอนนี้คุณสุก็จะติดอยู่สองตัวก็คือตัวของคุณเล็กนะคะเดี๋ยวคุณเล็กก็จะต่อเลยเพราะคุณเล็กเชื่อมแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถักให้นะคะถักให้ คิดว่าก็ อีกสักพักอะนะคะ อีกสักพักก็น่าจะ เสร็จนะคะ ก็เสร็จอาทิตย์ที่อาทิตย์นี้นะคะ จะพยายามให้เสร็จอาทิตย์นี้นะคะ นะ <laughs> ส่วนตัวที่คุณเสือทำแขนก็ รอชมอีกวันรอรอชมนะคะสูตรจะ รีดให้ชมนะคะ ว่านางจะออกอลังการแค่ไหนนะคะนะแขนสีส่วน ไม่รู้ตีราคาเท่าไหร่ รู้รู้ว่าก็คุยเองตีเอง ว่าอุ้ยทำไมเยอะ เอาแขนสี่ส่วนแล้วก็แล้วก็ทำละสองสามชั้นเหมือนแม่เอาเหรอ ตกใจหมดเลย ตกใจ ตกใจว่านานๆทำแขนสี่ส่วนแล้วทำเป็นชั้นเองนะนานๆทีเนาะ พูดถึง พูดถึงผ้าถุงนะคะเชียงใหม่ขิดนะคะ เชียงใหม่ขิดที่คุณสุจะมาลดวันนี้นะคะ คุณสุ พร้อมอัดกาวคุณสุจะคิดแค่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบก็เท่าเท่ากับว่าผ้าถุงตกร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าอัดหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบแต่ถ้าซื้อผืนซื้อแค่ผ้าถุงโดยที่ไม่ได้อัดคุณสุขอคิดร้อยหกสิบบาทนะคะ ร้อยหกสิบเชียงใหม่ขิดอันนี้สีเหลืองอ่อนนะคะสีเหลืองดอกดอกดอกคูณเราดอกคูณกำลังบานนะคะหน้าบ้านคุณสุ หัวแดงตีนแดงนะคะนะตรงนี้เป็นม่วงนะคะ เชียงใหม่ขิดเนาะ ใส่สบายสบายนะคะ ใส่สบายสบายสงกรานต์ใส่สบายสบายถ้าอัดกาวเราก็ไปดีไซน์ใส่หัวใส่หัวดีไซน์แบบวัยรุ่นนะคะใส่ใส่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมอัดกาวนะคะโอเคค่ะ นี่เหลืองอม เหมือนจะเหลืองไผ่นะคะเหลืองเข้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะ นะคะแต่หัวแดงตีนแดงนะคะหัวแดงตีนแดงนะส้มเหลืองชมพูนะคะ แต่เหลืองเหลืองเหลืองอม อันนี้ริ้วนี้เป็นน้ำตาลเมื่อกี้ริ้วนี้เป็นฝานะคะ แล้วมาเทียบกันสิลูก ตัวตัวแรกจะสดฝานะคะเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นอมเขียวนิดๆแต่มีริ้วน้ำตาลตัวนี้จะเป็นริ้วฝานะคะนะคะก็จะสวยคนละแบบนะคะผ้าถุงถ้าหัวแดงตีนแดงสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วใส่ก็จะดูดีนะคะ สองร้อยห้าสิบรวมอัดกาวนะคะสองร้อยห้าสิบรวมอันนี้ยังไม่อัดนะคะถ้าอัดผ้าเชียงใหม่ขิดเขาจะออกมาสวยมากเลยนะคะ ใส่สบายนะคะใส่สามสิบปีสี่สิบปีก็สบายสบายเลยสีไม่ตกนะคะ ผ้าก็ถอนแน่นนะคะ แล้วก็ชมพูอ่ะ อันนี้ชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูหัวดำตีนดำนะคะ อันนี้ชมพูนมนะคะที่คุณสุใส่หุ่นชมพูนมนะคะนี่ชมพูชมพูบานเย็นนะคะ อ่าถ้าซื้อแค่ผ้าถุงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะผ้าถุงที่ไม่อัดถ้ารวมอัดคุณสุคิดแค่ลดอีกสิบบาทก็คือสองร้อยห้าสิบบาทปกติต้องสองร้อยหกสิบนะปกติคุณสุขายหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะนี่คุณสุมาลดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะโอเคค่ะถ้าคนไหนซื้อที่ยังไม่ส่งคุณสุลดให้นะคะถ้ายังไม่แพ็คนะคะ แล้วก็หัวดำตีนดำนะคะตัวนี้ก็ชมพูนะคะ ชมพูแต่ชมพูชมพูอ่อนลงมา drop ลงมาหน่อยนะคะ เอาตัวนั้นมาสิลูก คล้ายๆกันนะคะแต่ต่างกันอยู่หน่อยหนึ่ง อันนี้จะชมพูอ่อนลงมาอีกอันนี้ชมพูเห็นไหมคะ ต่างกันตัวริ้วต่างกันนะคะตัวหนึ่งริ้วเทาตัวหนึ่งริ้วฟ้านะคะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ตัวเหลืองเมื่อกี้นะคะ ร้อยร้อยหกสิบบาทค่ะ นิ่มๆนะคะผ้านิ่มๆนะคะ อัดผ้าเก่ามาจะพอดีนะคะ ร้อยหกสิบบาทถ้ารวมอัดเก่าสุคิดสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวในหุ่นนะคะ ริ้วดำอันนี้เป็นสีปูนแดงนะคะก็มีครีมตัดนะคะ หัวชมพูท้ายชมพูนะคะ ตัวในหุ่นนะคะ ร้อยหกสิบบาทค่ะ นะคะ ร้อยหกสิบบาทค่ะ โอเค ตัวในหุ่นมีแปลว่ามีสองสองผืน แล้วก็ชมพูนมนะคะ ชมพูนมหัวแดงตีนแดงนะคะตัวนี้สวยนะคะ หัวแดงตีนแดงที่คุณสุใส่ให้หุ่นตัวน้องนี้นะคะ ร้อยหกสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นชมพูอ่อนๆชมพู อ่อนอ่อนกว่าตัวชมพูนมนะคะนะคะ นะคะหัวแดงตีนแดงนะคะ ชมพูอ่อนๆก็เรียกชมพูอะไรไม่รู้ชมพูอ่อนๆหวานๆอ่อนๆนะคะ ร้อยร้อยหกสิบบาทค่ะ นะคะแต่ถ้า รวมอัดกาวสุคิดร้อยห้าสิบนะคะรวมอัดกาวก็เป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อัดกาวออกมาจะพอดีเปี้ยเลยนะคะตัวนี้ เขานิ่มแล้วก็ฟอกฟอกมาแล้ว สีนี้ก็น่าซื้อนะคะ กะปิโนตนะคะชมพูโนตนะคะ จะมีริ้วหน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะถ้าตัดก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้คิดร้อยห้าสิบบาทค่ะ นะคะถ้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าซื้อไป ชมพูโนตชมพูครีมนั่นนะคะแต่ก็จะอมเขียวนิดๆนะคะ สีแปลกดีนะคะ นิ่มๆนะคะโอเคค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผืนนี้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะตัวน้ำตาลแต่เขามีริ้วคาดหลายสีไหมคะ เราเขาดูใกล้ๆตัวคาดเขาจะมีหลายสีมีน้ำตาลมี ฟ้ามีเขียวอะไรเงี้ยมีหลากสีนะคะ เป็นเหมือนสีกะปิเคยแต่หัวแดงตีนแดงไงฮะ สวยมากเลยค่ะคนนี้ นะคะ ร้อยหกสิบบาทนะคะ รวมอัดกาวสองร้อยห้าสิบบาทนะลดอีกสิบบาทนะคะ ตัวนี้พื้นแล้วลูกสีกะปิ
ยัง กีบคนละสี
ตัวนี้คนละสีอ่ะตรงนี้อ่ะ
อืม
อ่านี่คนละสี ไหนมาเทียบกันสิ อ๋อส้มส้มกับชมพู แล้วแล้วก็โน้ต ตัวนี้เขาจะเป็นคนละสีลูกเขาบอกคนละสีอ๋ออันนี้อันนี้สว่างฝ่าอันนี้ครึ้มฝ่าอันนี้ก็เลี้ยวต่างกันนะคะ สีแปลกๆนะคะ ผสมแปลกๆ ตัวนี้คิดร้อยห้าสิบนะคะมีตำหนินิดนึง โอเคสองผืนนี่คิดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็สีน้ำเงิน ตีนฟ้าหัวฟ้านะคะ กลางเป็นน้ำเงินนะคะ ร้อยหกสิบบาทนะคะ อัดกาวสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวคิดได้ตัดให้นะคะ
หาคนชื่อนาฬิกาที่ไหน มีแต่คนส่ง
นี่ไงนาฬิกัน ขึ้นมาเกอเลย
อ๋อนี่มัน message นี่ไม่ได้ไลน์
นี่ว่าอยู่ในไลน์บ้างอยู่ในเมสเซจบ้างดูสองอย่าง โอเค ขายเรียบร้อยแล้ว เชียงใหม่ขิดนะคะ เชียงใหม่ขิดนี่เป็นผ้าถุงที่ใส่สบายนะคะสมัยแต่ก่อนคุณสุไปซื้อถึงเชียงใหม่นะคะซื้อที่ที่ตลาดเชียงใหม่เลยนะคะแล้วก็ซื้อเมืองทองธานีแต่ก่อนมันสามร้อยแปดสิบบาทนะคะต้องซื้อประมาณหกผืนสิบผืนอะไรเงี้ยสุดถึงจะได้ราคาสองร้อยอ่าสามร้อยหรือไง <laughs> ซื้อแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนแต่ก่อนแพงนะคะแพงนะคะ แพงมากนะคะแล้วคุณสุก็ชอบใส่คุณสุมีประมาณสี่ห้าผืนนะคะมีสีเหลืองสีเทาสีโอ้มีเยอะผืนไอ้ปูนแดงตัวนี้คุณสุก็ใส่มาประมาณยี่สิบปี <laughs> ใส่มาคุณสุใส่เชียงใหม่นี่นะคะแต่ก่อนมันจะเป็นแค่ตะหล่องตะหล่องเฉยๆมันคือมันจะไม่มีสีสันลวดลายอะไรเดี๋ยวนี้เขามีลวดลายมีตีนจกขึ้นมามันเลยดูสวยขึ้นนะคะสมัยแต่ก่อนไม่ค่อยสวยแต่คุณสุก็ชอบไงชอบเนื้อผ้าเขาเนื้อผ้าเขามากคุณสุก็เลยใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆพอได้ขายคุณสุก็เลย หาแหล่งที่ผลิตเลยแต่ก่อนคือเราซื้อต่อ พ่อค้าคนกลางหมายความว่าซื้อต่อคนที่เขาขายตามตลาดตามอะไรเงี้ยมันเลยแพงก็เข้าใจเขาเพราะเขาต้องเสียค่าเช่าเนาะเออ ทีนี้เราซื้อต่อคนผลิตมันก็เลยไม่ค่อยแพงเราก็เลยขายร้อยกว่าบาทได้นะคะโอ้ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนร้อยกว่าบาทนะคุณสุเหมาหมด <laughs> เหมาหมดแน่นะคะ ส่วนต้นเงินคุณสุนะคะก็ได้เยอะแล้วนะคะ นะคะแล้วก็เหลืออีกห้าร้อยของเพื่อนที่โอนมาเมื่อคืนเดี๋ยวก็เอาแบงค์ห้าร้อยเสียบเลยนะคะเดี๋ยวไปกดมานะคะเพื่อนโอนมาห้าร้อยนี่ของคุณอุบล คุณ โทษนะคะ คุณทิพย์ คุณสุชาดา แล้วใครก็จำไม่ได้ นะคะโมทนาบุญด้วยนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคุณสุถึงไปทอดนะคะ วันนี้ถ่ายดอกลำดวน ดอกลำดวนคุณสุเพิ่งเป็นปีแรกมันเลยดอกใหญ่นะฮะหอมมากหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลย นอนหอมทั้งคืนนะนะคะก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะตอนนี้คุณสุใช้งานเหมือนว่า ใช้งานตัวเองเยอะเหมือนว่าถักเยอะสุดเลยเพลียๆ คือเดี๋ยวก็เร่งงาน เร่งงานนี่อะไรเงี้ยคือไม่หยุดสักทียังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่ป่วยมา <laughs> ก่อนป่วยหลังป่วยยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> ก่อนป่วยและขณะที่ป่วย ไม่เคยได้หยุดพักการถักเลยตื่นตีหนึ่งก็ถักตีหนึ่งตื่นเที่ยงคืนก็ถักตีหนึ่งคือถักตลอดนะคะเพราะว่าเข้าใจเขาใจเขาใส่ใจเราขนาดนั้นเรายัง ถักช้าช้าที่ช้าในการส่งแต่ก็ว่า ถักได้เยอะมันก็ได้เยอะแต่ถักได้เร็วมันก็ได้เร็วแต่มันช้าตรงที่ว่า ออเดอร์มันเยอะนะฮะพอออเดอร์เยอะมันเลยทำให้เราผลิตไม่ทัน เนาะมือคนเนาะ handmade handmade <laughs> ส่วนบุญนี่ก็เดี๋ยวคุณสุเอาไปทอดอาจจะให้ลูกไปหรืออาจจะไปนะคะ ไปก็ไปนั่งนะคะเพราะว่า กลับมาจะเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้แดดคุณสุก็จะเพลียนะคะ แต่เช้าๆลมดีอากาศดีนะคะก็ต้องไล่ คือเวลาอัดวีโอสุจะอัดแต่เช้า อัดประมาณแปดโมงฝ่าๆก็จะพอดี คือแปดโมงเก้าโมงเย็นสบายตรงนี้เป็นช่องผ่านคือบ้านคุณสุเป็นช่องทางผ่านของลมนะคะลมวิ่งมาปื๊ด <laughs> ไปอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็หนูก็ชอบมานั่ง ดูนก นกเยอะมากนะนกแล้วก็ดอกไม้ตอนนี้ดอกคูณกำลังบานนะคะกำลังออกเยอะเลยคือธรรมชาติก็ทำหน้าที่ของเขานะคะพอถึงฤดูกาลเหมือนว่าจะเข้าสงกรานต์มีนาเมษาอะไรเงี้ยเขาก็ออกดอกก็ทำหน้าที่เขาเปี้ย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 นะคะแล้วเราทำหน้าที่ของเราหรือยัง <laughs> นะคะหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่นะคะแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยก็คือธรรมะนะคะธรรมชาติเขาก็ทำหน้าที่ของเขาถึงเวลาออกดอกเขาก็ออกดอกคือ อุ้ยไฟไหม้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้ยไฟไหม้บ้าน จะ ไม่มีคนรู้ให้แล้วดีน้ำฝน อีกนิดนึงอะไม่บ้าน กำลังจะไฟขึ้น
ไม่ไม่ไม่เลย
โอ้แก๊สนะลูก มันติดกับถังแก๊สในเร็วอีกแล้ว ในแม่นั่งอยู่ตรงนี้ก็โชคดีถ้าแม่เข้าในบ้านก็จบ <laughs> นึ่งข้าวไว้ไฟไหม้ไฟไหม้หม้อ ไหม้หม้อฟันขโมง <laughs> เอาน้ำใส่แล้ว เออก็ ไปนึ่งนึ่งข้าวเหนียวตอนจะไอมาลัยนะคะ นะคะ ไม่นะ ดีมันฟันมันมาก็เลยรู้ว่าไม่นะไม่เป็นไรไม่ก็ทิ้งไป <laughs> ซื้อจินซื้อจินก็โชคดีที่ไม่บ้านบ้านนะฟันเต็มบ้านเลยเนี่ย <laughs> แล้วจินไฟไหม้แล้วก็เออพอมีฟันมันรู้ไงฮะ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพี่สาวไม่อยู่พี่สาวไปนครพนมกับหลานสาวนะคะเลยไม่มีคนนึ่งข้าวให้ทานปกติพี่สาวก็จะนึ่งข้าวนึ่งด้วยถ่าน สุด ทำถ่านไม่เป็น ทำเตาแก๊สเตาแก๊สมันร้อนเร็วใช่ไหมคะต้องคอยดูใช่ไหมแต่นี้คุณสุก็ทำเสร็จคุณสุก็มาไล่ใช่ป่ะ ไล่สักสิบยี่สิบนาทีก็ไปนี่ก็ไล่เพิ่งได้ยี่สิบหกนาทีแต่ไหม้ก่อน <laughs> แต่ว่าใส่น้ำน้อยนะ เออ ลมพัดวี่ๆแต่ไม่เป็นไร <laughs> เรื่องอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะนะเราก็หัดหัดทำใจในทุกเรื่องนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เขาบอกว่าถ้าจะทำให้เราสบายใจก็ หัดพูดก็คือไม่เป็นไรนะคะขอบคุณขอโทษนะคะขอบคุณขอบขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอโทษนะคะรีบรีบพูดให้เร็วแล้วเราจะสบายใจตัวเราก็สบายใจตัวคนใครก็สบายใจนะคะเขาบอกว่าให้หัดพูดคำพวกนี้ง่ายๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครับอะไรฮะขอโทษค่ะขอโทษครับนึกไหมคะ <laughs> ต้องหัดพูดคำนี้นะคะหัดพูดนะคะ เขาบอกว่าเอาขอโทษให้เร็วนะคะอภัยให้เร็วก็นั่นเองนะคะอันนี้คือธรรมะนะเราจะได้สบายใจตัวเราจะได้สบายใจเนาะโอเคธรรมะรักษานะคะเดี๋ยวบุญนี้คุณสุทำถ้าใครจะโมทนาบุญคุณสุก็ก็นะคะร่วมร่วมบุญด้วยกันก็โอนตังมาแล้วคุณสุก็เสียบให้แล้วคุณสุเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อก็ไม่เป็นไรบุญกุศลนั้นได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะกุศลนั้นเกิดแน่นอนอยู่แล้วเนาะเกิดแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราเราทำแล้วนะคะเราเจตนาเราทำแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคง วันที่ยี่สิบหกคุณสุจะไปทอดนะคะจะเก็บภาพมาให้ชมนะคะว่าเราเราได้เท่าไหร่ก็จะบอก ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> น้ำมาส่งค่ะนะคะงั้นก็โมทนาบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วลูก